สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวกับป้าปูหลาวค่ะวันนี้ วันนี้ป้าปูก็มีเมนูง่ายๆ บ้านๆ เหมือนเดิมค่ะ ตามสไตล์ป้าปูนะคะ ยังอะไรก็กินในนั้น หรือว่าอยากอะไรก็กินในนั้นค่ะ วันนี้ป้าปูผัดหน่อไม้ดองใส่ไข่ แต่ถึงกับทิ่มน้ำชุบเคยหอมค่ะ และถึงกับมีปลาทูทอด แล้วก็ไข่ดาวสองฟองค่ะ ป้าปูกินข้าวมื้อเดียวเลย กินให้ถึงมื้อเดียว ครบจบในมื้อเดียวค่ะ มาค่ะ กินกันหลาว เหนื่อยค่ะ เพิ่งทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ทำกับข้าว หน้าตาก็ไม่ต้องแต่งต้องแตดมาแล้ววันนี้ เอากันแบบนี้แหละ เหนื่อย มาค่ะ กินกันหลาว มือล้างแล้วนะคะ มาค่ะ เปิบวันนี้ วันนี้เปิบค่ะ นี่ก็น้ำชุบ ยำละทีนี้ วันนี้อยากกินแบบนี้ค่ะ พอดีวันนี้ฝนตก ชื่นใจ ชื่นใจมาก ชอบที่ป้าปูถ้าฝนตกอะ แต่ก็ยังรอดนั่นแหละ อ้ำ ร้อยค่ะ วันนี้ผักเนาะมีลูกตอ แล้วก็ลูกเขือ ลูกตอไม่อดผักนี่ ลูกไผ่ซื้อให้ทุกอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเขาเห็นเขาก็ซื้อให้ ปลาทู จุ่มน้ำชุบเคยหอมค่ะ อ้ำ ร้อน รุด ลูกตอป้าปูนปอกแค่น้ำมัน ราดน้ำชุบแบบถึงๆ ค่ะ ร้อน กินข้าวเสร็จต่อเดี๋ยว ทำงานเรา ต้องเคยค่ะ ต่อเดี๋ยว กะปิเคยหอม แกงได้ ทิ่มน้ำชุบได้ ผัดข้าวได้ ทำน้ำจุ่มก็ร้อยค่ะ ร้อยทุกอย่าง ใครสนใจก็ทักทายป้าปูนเข้ามาได้ค่ะ ใครเหรอ ไข่ดาวค่ะ ได้แรง นึกถึงตอนเด็กๆ ไข่ดาว หนึ่งหน่วยสองหน่วย ทอดแล้วก็ กินกับน้ำชุบเคยตักข้างเรือนค่ะตักข้างเรือนข้างรั้วแต่ เก็บมาเนาะ แค่นั้นก็กินข้าวได้เยอะแล้วค่ะ ลูกโตเม็ดแก่ๆพี่ ได้แรง เหนื่อยเหนื่อยว่ะร้อน ปลาทูเจ้านี้ร้อยค่ะ คือหมายถึงว่า สองตัวนั้นก็พอได้กินเข่งหนึ่ง50 บาท แต่ตัวใหญ่ๆของเขา ตัวเดียวเท่า กินข้าวกับทาดกับวันนี้ ตามภาษาป้าปูแล้ว สไตล์ง่ายๆบ้านๆค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ตัวเดียว วันเย็นไปหลับร้านเช้าเหรอ เสาร์อาทิตย์เขามาอยู่กับป้าปู มีเด็กที่บ้านดีอย่างไม่เงียบค่ะ ไม่เหงา ป้าปูนอนคนเดียวกลางคืนเหงาเลยล่ะ พอร้านมานอนด้วยถึง รู้สึกดี ไม่เหงา คนเราพออายุมากแล้วก็อยู่กับลูกกับหลานเนี่ยค่ะไปไหนเนาะ พอสังคมเพื่อนฝูงข้างนอกกันป้าปูไม่มีค่ะ ป้าปูไม่มีเพื่อน นี่ไม่ใช่เล่นเล่นนะป้าปูไม่มีเพื่อนค่ะก็คือป้าปูไม่มีเพื่อนเซียน แบบซีแบบเจอกันไปนั่งกินกาแฟส้มตรงส้มตำไปทอดกฐินผ้าป่าไปนู่นไปนี่ป้าปูไม่มีแก๊งมีกวนค่ะป้าปูอยู่คนเดียว ป้าปูเบื่อเบื่อการคบคนและคบเพื่อน ก็เลยอยู่คนเดียวดีกว่า เคยผ่านการที่มีเพื่อนเยอะๆแล้วยุ่งยากค่ะ ไล่เรื่องไล่เล่า ก็เลยอยู่คนเดียวดีกว่า รู้สึกว่าการมีเพื่อนเยอะยุ่งยากหัวใจ เพราะส่วนมากจะไม่มีเรื่องไรเวลา ข้าวกลุ่มมันกึ่งก็มีแต่ติชินนินทารำคาญ มันเลยไว้อันมาแหละ อยู่คนเดียวกับลูกกับหลานไปแต่ป้าปูมีเพื่อนเป็นลูกค่ะ ลูกสาวสองคน อยู่กับลูกกับหลานมีความสุขว่า คนไหนอยู่ห้าความจริงใจอยาก